เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมยิ่งเราคุยเรื่องความเท่าเทียมกันมากเท่าไหร่ มันกลับยิ่งรู้สึกว่าทั้งผู้หญิงผู้ชาย ต่างก็เจอกับแรงกดดันที่มันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆเลย เหมือนกับว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปทางไหนนะ ก็ต้องมีคนรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียเปรียบตลอดเวลา น่าคิดนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ดูตัวเลขนี่สิครับ 123 ปี คือมีรายงานฉบับหนึ่งชื่อ Global Gender Gap Report เขาบอกว่าเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกตั้ง100กว่าปีเลยนะ กว่าโลกเราจะเท่าเทียมกันจริง ๆ ฟังแล้วอาจจะดูแบบโหอีกนานเลย แต่ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันสะท้อนว่าปัญหาที่เราคุยคุยกันอยู่เนี่ยมันรากลึกกว่าที่คิด แล้วการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น มันก็สร้างผลกระทบที่ซับซ้อนมากๆเลยแหละครับ
โอเค ทีนี้ก่อนจะไปเข้าใจว่าทำไมปัจจุบันมันถึงวุ่นวายขนาดนี้เนาะ เราต้องย้อนกลับไปดูอดีตกันสักหน่อยว่าไอ้โครงสร้างสังคมเก่าๆ ความเชื่อเรื่องบทบาทหญิงชาย ที่มันอยู่กับเรามาเป็นร้อยๆปีเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ สังคมมันถูกจัดวางด้วยระบบที่เรียกว่า ปิตาธิปไตย พูดง่ายๆก็คือ ผู้ชายเป็นใหญ่ครับ อำนาจในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะการเมืองเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องในบ้าน ก็จะอยู่ในมือผู้ชายเป็นหลัก
แล้วผลที่ตามมาจากความไม่สมดุลแบบนั้น มันก็น่าเศร้าครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ 1 ใน 3 นี่เป็นข้อมูลจาก UN Women เลยนะฮะ คือผู้หญิงทั่วโลก 1 ใน 3 คน เคยเจอกับความรุนแรง ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือทางเพศ มันเป็นเหมือนแผลเป็นจากอดีตเลยครับ ที่เราก็ยังต้องรับมือกับมันอยู่จนถึงทุกวันนี้
แต่แล้วในช่วงไม่กี่สิบปีหลังมานี้เองครับ โลกมันเปลี่ยน เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เข้ามาท้าทายกฎเก่าๆที่ว่ามาทั้งหมด แล้วมันเร็วมากนะ เร็วจนผมว่าสังคมเองก็ตั้งตัวกันไม่ทันเหมือนกัน ยกตัวอย่างที่ชัดสุดๆเลยนะ ก็คือเรื่องการศึกษาครับ ตอนนี้สถานการณ์มันกลับกันหมดเลย คือถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยจะเห็นเลยว่าผู้หญิงเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็เรียนจบ เยอะกว่าผู้ชาย แบบเห็นได้ชัดเลย แล้วพอเป็นแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่ครับ ตัวเลข 58%ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลย คือตอนนี้ในอเมริกาเนี่ย ปริญญาตรีเกือบ 3 ใน 5 ใบ เป็นของผู้หญิงหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะ โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่มากๆเลย พอโลกมันเปลี่ยนเร็วแบบนี้ก็เลยมีนักวิเคราะห์อย่างคุณสกอตต์ กาโลเวย์เนี่ยแหละครับเขามองว่ามันกำลังเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตของผู้ชายขึ้นมา คืออะไร ก็คือการที่ผู้ชายจำนวนมากเลยกำลังเจอปัญหาปรับตัวไม่ทันโลกที่เปลี่ยนไป ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือแม้แต่การหาที่ทางของตัวเองในสังคมยุคใหม่ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในโลกที่ฝ่ายไหนมีอำนาจเบ็ดเสร็จอีกแล้ว ไม่ใช่ปิตาธิปไตยแบบเดิมๆ แต่เรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านครับ ที่มันโคตรจะซับสนเลย ซึ่งทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างก็ต้องเจอกับแรงกดดันชุดใหม่ๆ ที่มันมหาศาล แล้วที่สำคัญคือมันดันขัดแย้งกันเองด้วย สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถึงแม้ผู้หญิงจะก้าวหน้าไปไกลในหลาย ๆ เรื่องอะแต่ปัญหาเก่าๆ อย่างเรื่องช่องว่างค่าจ้างหรือความรุนแรง มันก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน แต่ในเวลาเดียวกันนี่แหละ ผู้ชายก็ต้องมาเจอปัญหาชุดใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังจากสังคมที่มันเปลี่ยนไป หรือปัญหาสุขภาพจิตที่น่าเป็นห่วงมากๆ แล้วต้องบอกว่าปัญหาเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของฝรั่งนะครับ ถ้าลองดูบ้านเราเนี่ยก็จะเห็น pattern คล้ายๆกันเลย ถึงตัวเลขบางอย่างอาจจะต่างกันไปบ้าง ก็แง่และวัฒนธรรมเราไม่เหมือนกันเนาะ เช่นมุมมองเรื่องครอบครัว หรือความคาดหวังในที่ทำงาน แต่สุดท้ายแล้วมันก็สะท้อนภาพเดียวกันเลยครับ คือทั้งผู้ชายและผู้หญิง ต่างก็กำลังเจอแรงกดดันในแบบของตัวเอง ไม่ต่างกันเลย
และความขัดแย้งที่ว่าเนี่ยมันไปเห็นชัดสุดๆเลย ก็ในเรื่องความสัมพันธ์นี่แหละครับ เพราะมันเป็นจุดที่ความคาดหวังแบบเก่าๆ ที่มันฝังหัวเรามานาน มันมาปะทะเข้าอย่างจังกับความจริงเรื่องเศรษฐกิจในยุคนี้เลย
ตัวอย่างที่ชัดเป๊ะเลยนะ ก็คือเรื่องการหาคู่นี่แหละครับ คือถึงแม้ผู้หญิงจะเก่งขึ้น มีรายได้มากขึ้น พึ่งพาตัวเองได้ แต่ผลสำรวจก็ยังบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าความมั่นคงทางการเงินของผู้ชาย เป็นเรื่องสำคัญมากๆอยู่ดี มันเลยเกิดเป็นภาวะที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สร้างแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่ายเลยครับ ในยุคที่จริง ๆ แล้ว ใครหาเงินก็ได้ไม่เกี่ยวกับเพศแล้ว
แล้วถ้าคิดว่าที่ผ่านมามันซับซ้อนพอแล้วนะ ยังครับ ยังมีเทคโนโลยีกับโซเชียลมีเดียที่เข้ามาเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาเลย คือราดน้ำมันเข้ากองไฟให้ทุกอย่างมันลุกโชนขึ้นไปอีก มันทำแบบนั้นได้ยังไง มาดูกันครับ
เคยเป็นไหมครับ เวลาไถฟีดไปเรื่อยๆเนี่ยทำไมมันเจอแต่เรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิด หรือโกรธก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ เพราะว่าอัลกอริทึมของพวกโซเชียลมีเดียเนี่ย มันถูกออกแบบมาให้ป้อนสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์เราแรงๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือคอนเทนต์ที่มันสุดโต่งแบ่งข้างชัดเจน สุดท้ายเราก็เลยเหมือนถูกขังอยู่ในห้องเสียงสะท้อน หรือ Echo Chamber ที่ได้ยินแต่เสียงคนคิดเหมือนเรา วนไปวนมาอยู่อย่างนั้น
แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือสงครามระหว่างเพศที่เราเห็นกันเต็มฟีดไปหมดนั่นแหละฮะ เสียงที่ดังที่สุดกลายเป็นเสียงของคนที่ตะโกนด่าอีกฝ่าย เสียงของความเกลียดชัง จนการก็คุยกันดีๆ ด้วยเหตุผลนี่แทบเป็นไปไม่ได้เลย สุดท้ายเราก็มองคนอื่นเป็นแค่ภาพจำเหมาๆ พวกผู้ชายก็งี้ พวกผู้หญิงก็งี้ ลืมไปเลยว่าจริง ๆ แล้วทุกคนก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีความซับซ้อนเหมือนๆกับเรา
ฉะนั้นแล้วข้อสรุปที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการมองว่านี่คือสงครามที่ต้องมีคนแพ้คนชนะเนี่ย มันผิดประเด็นไปหมดเลยครับ ความจริงก็คือเราทุกคนกำลังดิ้นรนเหมือนกันหมดกำลังพยายามหาทางรอดในโลกใบใหม่ ที่มันเต็มไปด้วยความสับสน ซึ่งเป็นโลกที่เอาจริงๆ ก็ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน
และสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อนะครับว่า ในเมื่อกฎกติกาเดิมๆมันใช้ไม่ได้แล้ว แล้วเราจะเรียนรู้ที่จะกลับมาไว้ใจกันและกันอีกครั้งได้ยังไง ในโลกที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแน่นอนเลยแบบนี้